ไอ้กองแกล้มปลา,ลาของนี่ไมาเลยโออเรียบร้อยเลยกด <ไป S 1> ก็ได้<อ>ปลาพันตึกเบ็ดนะหากินเพ่เลยยืนโอ้ แงทบอีกครั้งหนึ่งจุดนี้ สลีระว่างทางนะพัดตึกสะดุงห้าป่าอยู่น้ำขึ้นดิสองสามมือล่างนี่น้ำขึ้นลายในเขตบ้านสรีมาหอดจุดน,นี้ก็น,น้ำขึ้นอันนี้เป็นเขตเมืองเสียโป่น,นะพอมาหอดจุดดนี้หาป่าห้อยเล็กห้อยน้อยนี่น้ำขึ้นแล้วส่วงนี้ไป,ไปไปไปบ้านนี้สบายดีพี่น้องเออ อยู่กับสลีเป็นขั้นตอนจุดนี้นะอยู่ในเขตเมืองเซโปนนะจุดนี้นะอยู่ใจก,กลางเมืองเขตตลาดนี่นแหละนี่สีเข้าเมืองหนองนะมื่อนี้ออกถ่ายคลิปเขตอื่นแต่ว่าจอรดรถในเส้นทางนี่ก็คือมากับหม,มู่นี่แวะมาซื้อของกินเอาไปกินในเส้นทางนั่นแหละทุกคนบัน,นมีปีงไก่มีอยังนีงมันมีปีปยังไงตัวนี้อยังไงเลยตัวนี้เป็นหมูปีงอันนี้คะซิ่แห้งหรือ เอหมูสลีชื้อยังนงสิบพัน <10, 000. S 1> สิบพันกรีบโอ้พี่นองชื้อื้ไว้กินกลางทางนะก็คือพวกเราทีได้เดินทางไกไลหลายกิโลเดี๋ยวจะตัดภ<ว>าพเป็นขั้นตอนย่พุ่นละการเดินทางมาเนี้ก็ถือว่าเกี่ยเครื่องครองและอาหารกินไปเครื่งองครองาปนี่เก็บไว้ในไซเบะรถไปไป เกืองของที่ถือมานี่ชื่อในตลาดในน้ำต่างๆเอ้าเอ้าเมันเกิมเวยกินข้าวในทางนี่ยใส่หยกใส่หารชื่มาที่มาเขาเหนียวจะเหินสวยงามเลยทุกคนบันนี่สลีกินข้าวแล้วแล้วก็ออกจาก จุดกินข้าวเรามาต่อในจุดนี้เลยบันนี้เดี๋ยวสิเก็บภาพในระหว่างการเดินทางมือน,นี้อีกคลิปหนึ่งนะก่อนสีหหอนโมบานต่างๆก็ต้องผ่านเส้นทางจุดนี้กันก่อนผู้หางหลังเป็นภูเขาสวยงามเลยอันนี้ก็อีกหนึ่งโมบานนี่สวยงามเลยเส้นทางเข้าสู่เขตเมืองอีกเมืองหนึ่งนะเมืองนน้อยทางนานี่ จากบ้านสลีไปห้าเจนเนี้ก็โอ้ยหลายกิโลแล้วไปน้องเกือบเกือบร้อยกิโลแล้วล่ะร้อยกิโลหมดละเดินทางไกลนะมันนี่นะฝนตกฝนตกพร้อม ่อีกหนึ่งโมบานจุดละก็ยุดบางบางจุดแล้วก็ตกบางจุดหลังเป็นผู้เลยเช <c oughs> ้นทางเขาสูม่างนอก อทางพอน้องๆคนเลี้ยงเลี้ยงสัตว์นี่เลี้ยงแบ่เลยปู่สาวใได้โมบานในเส้นทางนี่แหละนี่เออตะเบอร์ยี่จู๋ใช่ไมงสองมงเออเน่จุตะเออเอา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 ภาษาเส้นเผาเลี้ยงแบ่ไปกันเด้อไปกันเด้อเอาเลี้ยงแบ่มาสั่น ไเดี๋ยวพ่อคุณสาวใน,นระหว่างทางงามหลานลงหน้า,า,นาไปเรื่อยๆทางหน้านี่อนี่เจอต้นตมะพร้าว เดินทางต่อทางนาเนี่ยนหนึ่งหม่บ้านเนี่ยสลีพานไปในไา่หม่บ้านเลยนะอันนี้งูสัตว์เลียง มาหอดโมบานสนบทอีกจุดหนึ่งนี่ห่างจากตัวเมืองหลายกิโลแล้วจุดนี้โอ้โมบานเกาแก่ดังเดิมอ,อีกจุดหนึ่งสวยงามเลยวันนี้โมบานแห่งนี้บันย่อ่นะรู้สึกว่าเป็นบันใญ่ญ่หรือบันกวางอ๋อต่อ เลยบ้านเก่าแก่ดังเดิมทางการมีสายไฟฟ้ามีเตาหมะพร้าว ở nhà Nội Mô Ban Sơn Nam Bốt, ban nưng này đây. đây là ban thì ở lức lấp này, phá này, chơi này. uuu chụp cận này. ban nôi nôi nè. đang đơm đây. สวยงามเลยมีเฟฟ้าอยู่ในตามเบิงมีเสาไฟอยู่เลยอ้สวยงามเลยต้นฟ้าวน่บานเก่าเกนังเดิมอ้อมีหัวรถไท่เนี่รถฟอร์ดรถไถโอ้ห้บานนีนทุกคนเอา้า bán nồi nè lót ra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  không bán này nó เนี่มนออรกเยเลทีตุ้มใครตุ้มเครเฮียพอจตเฮีย่อจุติ้อง้องนอบันีพอชาวบ้านระวังทางถามทางนะถามเป็นภาษาชนเผ่า <ใน S 1> <อ>ไปัดสีไปอาบหน้ำนั่แหละน,นี่ทางมันแยกไปแยกมาในะบฮูทางในสลีกันนี่เลยมาหอดดนี่แล้วบันนี้ อ๋อเกิดงงหน้าหเลยจะขามไปฟังคุณนะขามได้ยุบโบนัมเลยมาพอน้องๆนี่เขาหาป่าอดไรนี่เ้อโอ้ได้ป่าเลยโอ้โหได้ป่าอะไรนี่เ้อเบิรนละ เบอร์ไหนกันตลอดตลอดต้เหม็นละเมอเออน้องคนตึกนาชลีถามเป็นภาษซ่าโมบานอะนี่ตึกเบ็ดกี่บอนอันนี้นะสะพาลขัวหนงโคจมโอ้หนีได้เว้ยมาเลยอยย่ามาเลยโอ้เรียบร้อยเลยเอาเอาเงี้ยไซเดือนโอ้ไอ้เบิ่งยืนหนีป๋อท่าลายโตเลยทางนี้ แค่ได้วันนี้แบ่งกันปั้นกันแบ่งจอะไรปาทูการ์กัร์การการกระการ์การเการการ์การ์้าร์กาน์การรากฏกรารารพก่นกกนร์กาการ์กลรกาการ์การาร์การกราากากาากากกน ปั่นกันกินนะข้าใดนะชอเข้าระวางทางชิ้สวยงามเลยสวยงามเลยไ,ไ,เไปทางได้ไงเามาไปเอานะเขามาในโมบานอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะโมบานแกงลิน บานแกงเล่นมาหอดอยู่นี่บ้านชนเผาบรูดังเดิมอีกจุดหนึ่งหมู่บ้านนี้เป็นหม่บ้านญ่ย เ๋ยวสิลร่งไปทีเซ่ก่อนให้่านมส้มได้สมบรรยากาศที่เซ่ละนองเขตชนพอมอังกร เป็นจุดนี้เนะ่ยพอช่วงนำเฮงช่วงเดินหาเนะี่ยเป็นแล่งท่องเที่ยวก็คือคนจัดงานต่างๆในะจุดนี้นะคนจัดงานอยู่ในลุมนั่นแหละซ้ำนำข้อเลยทุกคนเลยบุญช่องกรานคนจัดงานอยู่ใน,นจุดนี้แล้ว้าบอกเป็นช่วงนำหลงอันนี้นำขึ้นเลยดิมันเป็นตาดแแวงหิน,นงาม คือของชาวบ้านหาปลาในเขตนี้เอาบัดท,ทีนี้สลีสิเก็บภาพจุดอื่นๆไปนำนี่คือสถานที่แหล่งท่องเที่ยวหรือว่าแกงลินอีกจุดหนึ่งอ่เองเาเขตชนพมงกลเผาบูในสปปลาวอีกจุดหนึ่งที่มีผู้คนเคยมาถ่ายทำคลิปแล้วละไรลายต่อลายคนนะนด้วยสปอร์รถนี่คนน่าจะไปหาปลาต่างๆมาจอดไว้ในจุดนี้ส่วนหมบ้านนะอยู่ฝั่งนี้สลีเคยมานี่เมื่อช่วงปีก่อนนะพี่น้อง หนึ่งปีที่แล้วก็เคยมาคิดนี่อยู่เคยนอนเฮือนหลังนี้เลยเมื่อก่อนนะไปบันทึกเก็บภาพจุดอื่นๆไปนะเอาเอาบันทึกสลีเข้ามาลบฝนอีกจุดหนึ่งในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเขามาทางนี้ <c oughs> เพื่นผู้สาวน้องๆเพื่น <c oughs> ผู้สาวในหมู่บ้านอันนี้เพิ่นตั้ผ้า <c oughs> ตาัา้ตสินอยูงตรงนี้ ลาลาพรนเฮ็ดเออไปบูได้ชดบาเนี่บ่ประเดเนี่ยคือกันบ่ก็เห็นนกโตก็หน้านี่ยนกโตกแต่เรี่ยมัน่ะนะเออแต่เปรี่ยภาษาของเพิ่นจะลีจะพยายามสื่อสารภาษาของหมู่บ้านนะภาษาชนเผ่าพระเฮ็ดอันนี้นะต่ำผ้าก่อนสิเกิดขึ้นต่างๆนะมันมีหงสีนะพระเพิ่นนะ องค์สีอยู่นะ่ <ไป S 2> บันนี้มาเบิ่งฟังนี้ผู้สาวในหมู่บ้านอ <mod> ันนี้ก็สิ้นมีบอลนึงก็ตด้นอย่างดีก็ง น้องเพิ่นตําผ้าตําสิ้นก็จะอายๆแล้วบัดนี้เอ้าอายๆนี่ัวผู้สาวน่ะอาาเนะก็นี่มาเบิ่งสินกันพี่น้องผู้สาวเพิ่นผู้สาวเพิ่นอายนี่ ก็เอินมาสิ้นนะตอนนี้นะนี่ผู้สาวคนบังเบียดเลยเนาให้น้องคนโอ้้องคนอายเหนียวเนสาวคุยู้สาวุยให้น้องให้น้องคนพัวกันเนาะเดซิลี่สิอยู่นี่ในหนึ่งแล้วกันสิพากันไปอีกจุดหนึ่งนะวันนี้ก็เดินทางลายจุด งูชาวบ้านกำลังมาเลยนะมาแตะเรียงงูในย่ามคำๆเสวยงามเลยงูสัตว์เรียงในย่ามคำคำนะฝนตกอยู่นี่สลีมมาอยู่จุดนี้อันนี้เราเข้าเลยทุกคนนะนี่เราเข้านี่เพ่น โมบ้านก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งด้อันนี้อันนี้ทางนอกก็คือมีเลาเข้าพนมุงยาในแบบดั้งเดิมแบบนี้นะอก็บ่งบอกได้ว่าเป็นภาพหนึ่งที่ว่าหเห็นได้ยากนะคันว่าเขตบ้านชลีนี่เลาเข้าในนี้คือกันแต่ส่วนรายผจะมุงกระสังกระซีหรือทันสมัยก็นี่แต่เขตนี้ก็ยังลงเรือให้เห็นอันลักษณะแบบนี้ก็คือพนมเ้านีเสาก้มนดะ้ มุงงาแล้วก็มีมีลายเจ้าของอันนั้นอีกเจ้าของหนึ่งอีกเจ้าของหนึ่งอันนี้อยู่นี่น่าจะหกหกลังนะนี่สังเกตทุกคนประมาณห้าหกลังนี่แต่ว่าลางัลาง,ลงนี่ลังแป้นนี่มุงมุงแป้นเนี่ย,นนยกระสังกระซี่ยังดีนี่โอ้สวยงามเลยนะเขตนี่น,นี่ยังลงดูให้เห็นในแบบนี้เสากลมเสาเหลี่ยมผสมผสานนะเราเขา่สาสถานที่เก็บเข้าของชาวบ้านไปบนัน้มุงหน้าจุดอื่นไปเรื่อยๆพี่น้องผ่านไปไลายมู่บานแล้ว เจอกันในคลิปที่สองมันนี้ทุกคนคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนการเดินทางมื่อนี้เป็นคลิปนี้การเดินทาง